ครับสวัสดีครับ ช่องสิบบัญญัติจัดไปครับผมมาเนี่ย มาเบิงวิธีการปลูกมันครับผม คันนี้รถคันนี้จะจะบ่มีคนขับครับผม คือจะปล่อยรถไปตามร่องมันครับผม ก็จะมีคน คนเสียบมันอยู่สองคน
สามก็ได้ครับ
สามก็ได้เนาะ คันสามนี่ก็คือคือได้สามร่องเนาะครับผม
แม่นครับ
พอดีมื้อนี้เพิ่นว่าเฮ็ดแต่ครอบครัวก็ได้พอนะ ลูกไปลงลูกไปธุระ <laughs> พ่อกับแม่ก็เลยมาเฮ็ดสองคนครับผม เมื่อนึงได้ได้จักไรครับผมเนี่ยขันจังเสีย
ได้อยู่ สิบกว่าไร่นะครับกันเร็วเด้
โอ้
มันเร็วแต่ผู้เร็วก็เร็วนะครับ
ครับผม
แล้วแล้วแต่
บ่คันคันเพิ่นว่า คัน คันรถแล่นลักษณะนี้
อันนี้ก็ได้อยู่ว่างหกเจ็ดไร่
อยู่หกไร่เนาะหกเจ็ดไร่เอาครับผม คันเฮ็ดปล่อยรถไปเนี่ย
ไปเรื่อยๆบ่บ่เร็ว
คัน คันเฮาปล่อยเร็วก็นี่ก็สิสิบกว่าไร่ขึ้น
ครับ
อืม แต่ว่าคันใส่สามคนเนี่ยบ่เนี่ย
สามคนเหรอครับสิบกว่าไร่
โอ้สามคนเนาะ ครับผม นี่แหละครับวิธีการ ประยุกต์ในเกษตรกรครับผม ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับผม อันไหนพ่อสิลดค่าใส่ใจ อย่างอื่นก็ต้องลดครับผม เพื่อเพิ่มผลผลิต ให้ได้หลายตันขึ้นเนาะ ให้มีค่าใช้จ่ายหน่อยๆลง คันไประยะช่วงประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับผม เฮาสิได้รู้ว่า ตาขึ้นเนาะ
ครับ
ระยะตาขึ้น
เบิ่งตาเบิ่ง
ครับเบื้องตาได้ท่านคันเร็วก็นี่ก็สิเบื้องยาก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 อยู่เด้
ผู้บ่คล่องก็ยาก
ครับผมแมนผู้ปกครองนี่เบื้องบอกเลยล่ะ
ผู้เขายิ้มเขาถนัดแล้ว ไปเร็วกว่านี้หมดแล้ว
ครับผม อันนี้ลักษณะนี่คือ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 มีขั้นหนึ่งยกล่องไว้ทาเนาะ ครับผม
เอาขั้นเดียวก็ได้
ขั้นเดียวก็ได้แต่ว่าเปลี่ยนคือคือเฮายกล่องไว้ก่อน เฮาจังมานั่ง
มีสองขั้นก็ดี
ครับผม
น้ำฝุ่นเลยสองขั้น
อยู่บ้านไหนก็ถอพอ
ว่างกรุงครับ
ครับผมบ้านวังกุงตำบลขวาวไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะผมเนาะ
ครับครับ
ครับผม ก็ถือว่าโชคดีครับมื้อนี้ ผ่านมามาพบพ่อพอดีครับผม ครับผมหัวงานแล้วครับผมเนี่ย ก็สิได้ โชเฟอร์ก็ขึ้นไปขึ้นรถไถเพื่อเขาล่องไม้แล้วครับผม ท่อนพันมันเนี่ยเขาคำนวณอย่างไรครับผมเนี่ย ต่อไร่นี่ใส่ประมาณจักถุง
กะไรละสี่ถุงนี่แหละครับ
ครับผมโอ้เพิ่น
สี่ถุงห้าถุง
เพิ่นว่า
ไม่เกินนี้
คันกันถุงยูเรียกะสิอยู่ประมาณสี่ถุงเนาะ
ครับ
ครับผม คือเฮาต้องคำนวณว่าเฮาสิตัดท่อนพันเท่าใด สิบไร่นี่ต้องใส่พันท่อนพันเท่าใดก็ต้องคำนวณให้ออกครับผม
ห้าสิบ สิบไรก็ห้าสิบถุง
ครับผมอย่าให้เหลือหลายหรือว่าอย่าให้ขาดหลาย ครับผม ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนครับผม เกษตรกร ผู้มีรถไถ ก็คิดว่าน่าจะนำไปใช้ครับผมเนี่ย ถือว่าสองคนนี่ถือว่าถือว่าสามคน เสียบนี่ก็ถือว่า เจ็ดไร่ถึงสิบกว่าไร่นี่สบายสบายครับผมมือหนึ่งอืม ครับเข้ามาเบิ่งแล้วก็ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม เพิ่นก็บริการรับจ้างครับผมขันอยู่แถวโซนนี้ครับผม คันรับจ้างเนี่ย คิดเป็นไรจักบาทครับผมเนี่ย
อยากเด้อครับบ่ <laughs> บ่ได้ไป
โอ้เพิ่นว่าบ่เคยไปรับจ้างวะนะ ส่วนมากก็ใส่เจ้าของปลูกของเจ้าเจ้าของตัวเองครับผม
ผู้คนไปก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อ
<laughs> ผู้ผู้รับจ้างก็สิมีอยู่เนาะเพราะว่าบ้านวังกุงนี่ถือว่ามีเกือบสู่สู่สู่หลังคาเรือนครับผมผู้ใดมีรถไถเนี่ย ครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ในการติดตาม ให้ทางช่องได้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ถ่ายทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องมา ข่าวสารด้านเกษตรหรือว่าความรู้ต่างๆครับผม ทางช่องสิบบัญญัติจัดไปก็ขอขอบคุณ พี่ทั้งสองไว้นะวันนี้ครับผม สวัสดีครับ